สวัสดีครับผม เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งวิธีกำจัดตัวด้วงนะครับ หรือตัวหนอนนะครับ ที่มัน ซ่อนเข้าไปกิน นะครับ แกนของต้นไม้เฮานะครับ โดยเฉพาะต้นบักม่วง นะครับ หรือว่าขนุนหรือว่าลิ้นจี่นะครับ อันนี้เป็นต้นลิ้นจี่นะครับ ที่เห็นตัวหนอนมันซ่อนไส้เข้าไปกิน แกนของลำต้นนะครับ เริ่มตั้งแต่โค่นต้นขึ้นมานะครับ มันจะเฮ็ดทอขึ้นมาเรื่อยๆคล้ายๆทอลิฟต์นี่นะครับ ขึ้นมา นำกิ่งก้านสาขาของกิ่งไม้จนฮอดปลายสุดพุ่นนะครับ เดี๋ยวผมสิมา แนะนำวิธีกำจัด ตัวมันนะครับ ตัวหนอนนี่นะครับ ด้วยวิธี กำจัดสองวิธีนำกันนะครับ แบบง่ายๆนะครับ มาเบิ่งนี่ครับทอมันเฮ็ดทอขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มันสิเฮ็ดช่องหรือว่าหน้าต่าง เรียกง่ายๆว่าหน้าต่างเป็นระยะระยะขึ้นไปจนฮอดสุดปลายกิ่งพุ่นล่ะครับ วิธีแรกนะครับ ผมสิพามาเบิ่งนะครับ อันนี้ดินเหนียวนะครับ นี่ผมไปหามาได้ตามคูหนองคูสระ ตามท้องไร่ท้องนาเฮานะครับ ดินเหนียว แล้วก็ยาฆ่าแมลงนะครับ หรือว่ายาฆ่ายุงฆ่ามดฆ่าแมงนี่แหละครับ ฉีดพ่นเข้าไปนะครับ นำช่องหน้าต่างของมันตั้งแต่โค่นต้นพุ่นนะครับ ฉีดเข้าไปแล้วเฮาสิอุดด้วยดินเหนียวนะครับ ดินที่เฮานำมานี่นะครับ ดูอุดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับนี่ บ่ให้ สารที่เฮาฉีดเข้าไป กำจัดมันนั่นระเหยออกตามช่องหน้าต่างนะครับเฮาก็อุดไว้ฉีดแล้วเฮาก็อุดไว้นะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดปิดทุกรูเลยนะครับเฮ็ด กิ่งนั่นกิ่งนี่แล้วก็รูนั่นรูนี่ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับ ส่วนวิธีที่สองนั้นเฮาก็เฮ็ดคือกันนะครับ ฉีดพ่นยาเข้าไปนะครับ ในช่องลิฟต์ของมันนี่ ทางช่องหน้าต่างนี่นะครับ ฉีดขึ้นฉีดลงนะครับ แล้วก็หากิ่งไม้นะครับ มาตอกเข้าไปนะครับ ตอกเข้าไปในปิดรูช่องหน้าต่างของมันนี่นะครับ ไม้ต้องเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันผุมันพังและย่อยสลายไปนะครับ อ่านี่ผมเอากิ่งกระถินนะครับ หรือว่างาพระเกษตรหน่อยนะครับ มาตอกเข้าไป อย่างเช่นไม้ไผ่นี่บ่สมควรเอามานะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้เนื้อแข็ง นะครับ เอาไม้เนื้ออ่อนนะครับ เด้อมาปิดรูมัน ตอกเข้าไปเลยครับ นี่ครับง่ายๆครับ ตอนแรกผมก็บ่รู้นะครับ ถ้าผมรู้สูตรแล้วผมก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับ ผู้ใด ที่ว่าเฮ็ดเกษตรแล้วเจอปัญหาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ้ากิ่งไหนที่มันเจาะจากปลายกิ่งนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาเสียหาย จากกิ่งน้อยๆแล้วก็ลามไปกิ่งใหญ่ๆหรือว่าเป็นต้นไปเลยนะครับสิแห้งยืนต้นตายไปเลยนะครับ ถ้าเฮาบ่สังเกต อันนี้ผมหักกิ่งมันลงมานะครับนี่สิเป็นหูโกนจึงปึ้งจังซี่ล่ะ นะครับหูดวงเจาะนะครับหักง่ายแห้งมัน แล้วเฮาก็หักมาเรื่อยๆหักจนฮอดงาเป็นมันเฮาก็สิไปพ้อตัวด้วงนะครับ เดี๋ยวผมสิลองเบิ่งงานี่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันว่าตัวด้วงมันเป็นลักษณะใดนะครับ ผมก็เคยเห็นนะครับ ตัวด้วงตัวสีขาวคล้ายๆที่มันเจาะน้ำลู่ ต้น ขนุนเออบ่แม่นต้น ต้นงิ้วนะครับต้นงิ้ว ต้นบักนุนบ้านเฮานะครับสมัยบุกรนี่ต้นงิ้วต้นบักนุนมันหลายนะครับ หนอนตัวด้วงลักษณะนั้นนะครับลักษณะเดียวกันตัวสีขาวๆหัวดำๆหรือว่าหัวสีน้ำตาลนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง นี่เออออกมาแล้ว นี่ครับเห็นแล้วครับ ตัวบักใหญ่เลยครับนี่ ตัวสีน้ำตาลซ้ำเห็นบ่ครับกล้องอาจสิบ่โฟกัสปานใดเด้อครับเด้อเพราะว่าวัตถุมันน้อย มันสิไปโฟกัสแต่ ฉากใหญ่ๆพุ่นนะครับตัวสีน้ำตาลใหญ่ๆเลยนะครับสงสัยสิเป็นตัวแก่ไปแล้วนะครับกลายเป็นด้วงแก่เดี๋ยวผมสิ เอาไปกำจัดมันนะครับเดี๋ยวมันไปขึ้นต้นอื่นอีกเจาะต้นอื่นอีกเสียหายนะครับ ที่สวนผมก็เคยเสียหายยืนต้นตายมาแล้วไปแล้วนะครับ ตอนที่ผมยังบ่ทันได้สังเกตอันนี้ก็สิได้เฮ็ดได้เช็คเบิ่งเบิดสุดต้นนะครับมีอยู่หลายต้นนำกันที่ถูกด้วงเจาะนะครับพู้นน่ะเป็นรูจ้องป้องแยงแป้งอยู่ เดี๋ยวผมก็ต้องพ่นยาเข้าไปแล้วก็อุดรูไว้นะครับ เฮ็ดเบิดสุดต้นเลยนะครับ ต้นไม้ถ้าเฮาบ่เฮ็ดแต่ตอนนี้ต่อไปอาจสิตายเบิดต้นเลยนะครับคิดว่าอีกบ่โดนนะครับ ก็ได้ผลผลิตแล้วนะครับนี่ ถ้าปล่อยให้ด้วงเจาะด้วง ซ่อนไส้แน่ก็สิเกิดตายขึ้นไปนะครับเสียดายมันนี่ครับต้นน้อยที่เอามาปลูกแทนต้นที่ด้วงเจาะแล้วก็ยืนต้นตาย ปีที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่นะครับ บางหนาฝนที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ นะครับตายไปเลยก็เสียดายนะครับ ส่วนสิปลูกใหญ่ได้นะครับ สี่ห้าปีแล้วนะครับต้นนี้ต้นที่โลออกที่ถือด้วงเจาะแล้วก็ยืนต้นตายนี่นะครับ คลิปนี้ก็สิขอลาไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ขอคนละ ไลค์คนละแชร์หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปขึ้นมาใหม่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกนะครับเพื่อว่าสิได้เป็นประโยชน์แก่ผู้ต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรนะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ